ครับ สาวนาสาวสวน สาวไร่ สาวทำสวนครับผม กำลังไปเฮ็ดปลูกต้นไม้ อันนี้ก็ กำลังเฮ็ดเล้าไก่ครับผม ไก่กำลังจะมา อันนี้แนวใส่อาหารครับผม ไก่สิบตัว ที่ใส่อาหารหนึ่งอันครับผม ใส่น้ำสองอัน ใส่น้ำขนาบสองอัน อันนี้สำหรับเอาอาหารเทลงบนโน้นแล้วไก่ก็จะกินมันก็จะไหลลงมาน้ำก็คือกันครับผม น้ำสองถัง ที่ให้อาหารหนึ่งถัง อันนี้แล้วก็ อันนี้รังไก่ <laughs> รังไอ้ที่ไก่จะไข่เนาะ เขาเรียกรังรังไก่ หนึ่งสองสาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปด เก้าสิบอันนะครับผม ไก่สิบตัวกำลังจะมา ตอนนี้ทำ เฮ็ดฟาร์มไปเตรียมแล้วอันนี้อันนี้อันนี้บ่เกี่ยวอันนี้เอาฟางมาอัน หนุนครับเดี๋ยวเอาแกบเข้ามา เดี๋ยวแกบมาลง นี่นะครับ ทุกวันก็ก็ก็แก๊กแก๊ก นี่นู่นนั่นไป ฝ่ายพ่อตาก็ทำงานผมครับพ่อตาเป็น ทีมงาน ทำบ้านมินิมอลอยู่ อันนั้นบ้านลูกสาวคนโต บ้านลูกสาวคนรอง ส่วนนิพนธ์นี่ก็พี่บ้าพี่บอทำ สวน ทำบ่อปลาบ่อเลี้ยงกบทำนาทำปลูก ตัดต้นไผ่ทำ โรงสี เครื่องสีเขากำลังสีมาครับผม อันนี้ไก่ไก่จะมาภายในวันสองวันนี้แหละ อันดับแรกก็เลยมา เตรียมอุปกรณ์ ทุกอย่างไว้รองรับไว้ไอ้รับไก่เนาะ เพราะว่าบ่ได้ไปซื้อเองนะครับเดี๋ยวฟาร์มเพิ่นเอามาส่ง สิบตัว เตรียมพบกับไก่สิบตัวครับผม ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับผมนี่แหละเราอันนี้ยังไม่สมบูรณ์แบบเด้อ เดี๋ยวต้องเอาแกลบเอาแกลบเอาแกลบมาลง เพื่อไม่ให้กันความชื้นครับผม